ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน คือ บ้านทับใหญ่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโพหมู่ที่ สาม และบ้านโพหมู่ที่ สิบ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า คน มีห้องเรียนจำนวน แปด ห้องเรียน บริหารงานโดยนางสาวศรีสุดาเดชรัตน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ภายใต้วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา เป็นโรงเรียนคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมล้ำเทคโนโลยี มีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ชุมชนมีส่วนร่วม มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารงานทั้ง สี่ ด้าน ด้านการบริหารงานวิชาการ วางแผนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรทางการศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนเชิงรุก โดยใช้รูปแบบซิป้าโมเดลและศาสตร์พระราชา ห้า ขั้นตอน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา จัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการทางการเงินและพัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับถูกต้อง ตรวจสอบพัสดุประจำปีเป็นปัจจุบัน ตามระเบียบทางราชการ ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศในการวางแผน และจัดทำแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวุฒิการศึกษา สาขาวิชาเอก และจำนวนชั่วโมงการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษาเป็นไปตามที่กคศกำหนด ประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ถูกต้องครอบคลุมทันสมัยพร้อมใช้งาน มีระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษานำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีอาคารที่ถูกสุขลักษณะมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ โดยใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม ที สมาย มีการจัดกิจกรรมดำนาปลูกข้าวด้วยต้นกล้าของแผ่นดิน ตามโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน มีครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ประสานความร่วมมือกับชุมชน จากการบริหารงานรูปแบบทีสมายทำให้โรงเรียนบ้านทับโพวิทยามีผลงานโดดเด่นดังนี้ โรงเรียนบ้านทับโพวิทยาได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวดีเด่นระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายครชิตละอองทองได้รับรางวัลดีเด่นอันดับที่ หนึ่ง สาขาที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านทับโพวิทยาได้รับคัดเลือกเป็นผลงานการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ กิจกรรม ที เอส ซี The Best History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านทับโพวิทยาได้เข้าร่วมด้านเยาวชนวัยใสห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาค นางสาวศรีสุดาเดชรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพวิทยาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ด้านทักษะอาชีพ การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาค นายครันชิตละอองทองได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ด้านทักษะอาชีพ การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาค เด็กหญิงฟ้าประธานพรเพิ่มผล เด็กหญิงกันทิมาหริคัมพา และเด็กหญิงประยุดาหนุนอุดม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ด้านทักษะอาชีพ การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาค นางสาวนภัสวรรณชัยปราณีเดช ได้เข้าร่วมด้านการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะดิจิทัล และพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ ประเภทครู การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับภาค โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ได้รับคัดเลือกเป็นผลงานการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ กิจกรรม ที เอส ซี รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธิติวัฒน์ศรีวรรณะได้รับคัดเลือกเป็นคณะทำงานของศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียน การสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมสตาร์เวลบาหลี จังหวัดนครราชสีมา นายครันชิตละอองทองได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมการถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่ดีของครู Best Practice ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ระดับดีเยี่ยม การประกวดแข่งขันผลงานนวัตกรรมการถอดบทเรียน วิธีปฏิบัติที่เป็นดี Good Practice ในโครงการนำร่อง การส่งเสริมและยกระดับการใช้ประโยชน์ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา